คนแบบนี้ที่เป็นที่รักของมารนะคะ เราได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับคนโปรดของเทวดาไปแล้ว วันนี้เรามาฟังคนโปรดของมารกันดูบ้างนะคะว่าลักษณะของมารเนี่ยเขาชอบแบบไหนนะคะ นอกจากที่เราได้มีโอกาสได้รู้จักอยู่แล้วว่าสังขารมารต่างๆ มารทั้ง5เนี่ยที่เกาะกลุ่มนะคะดวงวิญญาณของเราไม่ว่าจะเป็นความเกิดแก่ความเจ็บความป่วยใดๆของร่างกายเหล่านั้นเป็นหลักคำสอนในพุทธศาสนาอยู่แล้วนะคะ คราวนี้เรามาเรียนรู้ในภาคหนึ่งของคำว่ามารนะคะที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยเป็นอีกตัวหนึ่งเป็นอีกองค์หนึ่งเป็นอีกแบบหนึ่งหรือเปล่าที่คอยมากลั่นมาแกล้งเรา จึงทำให้เราพยายามที่อยากจะเอามารออกจากตนเอง เวลาเราเจอใครนะมาในชีวิตของเราเราก็จะเข้าใจว่าเอ้ยไอ้แบบเนี้ยมารผจญไอ้แบบเนี้ยมารมาเรากลัวไปหมดเลย โดยเฉพาะคนที่ชอบเรียนเกี่ยวกับพวกคิดบวก พวกหลอกตนเองอะไรเหล่านี้นะคะเขามักจะกลัวไอ้สนามพลังงานลบๆ เพราะว่าเขาเข้าใจว่ามันจะมาปะปนในตัวของเขาไอ้สนามพลังงานลบนี่หมายความว่าคนบ่นคนที่ขี้เกียจทำงาน คนที่ไม่ทำมาหากินพวกนี้เขาเรียกว่าลบ ส่วนปัญหาทั่วไปที่เราได้มีโอกาสได้ฟังกันบ้างอ่ะมันก็เป็นมนุษย์นะคะมนุษย์มันก็ต้องมีเรื่องแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันบ้าง เป็นธรรมดา ถ้าเรามองว่าทุกอย่างเป็นมารทั้งหมดเลยชีวิตนี้เราจะหลอนมากเลยแม้แต่กระทั่งตนเอง เพราะว่ามารที่สำคัญเนี่ย ก็คือ อยู่ในความคิดของเราเป็นอยู่ในชุดความคิดของเราเสียส่วนใหญ่นะคะครูเนี่ยเคยไลฟ์แล้วก็เคยให้ความรู้กับทุกๆท่านว่าจิตของเรามันมีอยู่หนึ่งจิต แต่วิญญาณของเรามันแตกตัวเป็นหลายหมื่น เป็นหลายหมื่นดวงวิญญาณในแต่ละวัน และไอ้หลายดวงวิญญาณนั่นแหละนะที่แตกในขณะที่เราคิดแต่ละทุกขณะนั่นนะมันเปรียบเสมือนไอ้คลื่นความคิดจรหรือคลื่นความคิดที่เป็นขยะ ที่เราปรุงแต่งต่อบางทีความคิดก็เข้ามากระตุ้นเราแล้วเราก็ปรุงแต่งต่อ มันจะจริงไม่จริงมันจะใช่ไม่ใช่ไม่รู้เราจินตนาการไปสูงส่งละนะคะไกลไปเรื่อยๆเลยแล้วยิ่งถ้าเกิดเราไม่เคยมีโอกาสได้ฝึกจิต ไม่รู้เท่าทันมารไม่รู้เท่าทันความคิดตัวเองแล้วเนี่ยเรายิ่งเปิดช่องว่างให้กับมารเข้ามาผจญในตัวเราได้เสมอ ดังนั้นคนโปรดของมารมีลักษณะอย่างไร คนประเภทนี้จะเป็นที่รักของมารมากๆเลย นะคะ นอกจากการผจญมารทั้ง5ยังมีคลื่นสนามพลังงานชนิดอื่นๆที่มารอยู่นะคะหรือว่าขยะจรทางอากาศอยู่ และเขาก็ชอบคนประเภทแบบนี้ คนที่มีคลื่นของความกลัวมากๆ คลื่นของความต้องการมากๆนะก็แปลว่าโลภโกรธหลง โลภะโทสะโมหะนะคนที่มีอารมณ์มากๆ คนที่ขี้โมโหสุดๆนะคะคนที่พยายามที่อยากจะโมโหนะที่นี้ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยนะโมโหในใจ ใจที่มีความอาฆาตพยาบาทนะคะบางทีเรามองไม่ได้หรอกบางคนพูดเพราะๆแบ๊วๆแต่ข้างในนี่อาฆาตพยาบาทนี่เรื่องของจิตเป็นเรื่องของความลึกลับซับซ้อนนะคะเราไม่สามารถที่จะมองด้วยตาเปล่าแล้วเข้าใจในสิ่งนั้นได้นะคราวนี้คนที่แบบโมโหเป็นนิสัยของดวงวิญญาณอยู่แล้วมารเขาจะรู้ว่าไอ้คนประเภทนี้มันตรงจริตกับความที่มีความต้านทานทางด้านอารมณ์อ่อน นะมารก็จะเข้าล้วงได้ง่ายคนที่มีความต้องการความอยากได้นะความไม่แยแสคือไม่สนใจใครเลยไม่สนใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไม่สนใจคำสอนไม่สนใจพ่อแม่พวกนี้เป็นพลังสูงไม่สนใจครูบาอาจารย์อะไรเหล่านี้พวกนี้เป็นพลังงานสูงหมดเป็นทิศเบื้องบนนะคะมารมันก็จะเห็นช่องโหว่ว่าเอ้ยคนเนี้ยไม่มีผู้ที่จะให้พลังสนับสนุนเบื้องบนไว้มันก็จะเข้าช่องโหว่ได้ง่ายนะคะมารจะชอบคนลักษณะมีความโลภความโกรธความหลงความต้องการความอ่อนแอ ความกลัวกลัวทุกสิ่งทุกอย่างกลัวโดนของกลัวโดนคุณไสยกลัวเป็นนู่นกลัวเป็นนี่กลัวคำขู่ความสบประมาทกลัวความจริงกลัวชีวิตกลัวจะจนกลัวจะอะไรต่อมีอะไรหลายๆอย่างนะคะมารเนี่ยจะชอบมากเมื่อมารเนี่ยชอบแล้วเนี่ยเขาจะเข้าไปแทรกในความคิดของเราจนที่เราไม่รู้หรอกว่าอะไรคือมารและอะไรคือตัวเราอะไรคือจิตอะไรคือมารเราไม่รู้เพราะว่ามันสมานเป็นหนึ่งเดียวได้เสียเช่นพุทธะสมานเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเราเองได้มารมันก็เหมือนกันมันก็จะมีวิธีการเนียนเข้าไปมีวิธีการแนบเข้าไปแต่ละคนก็จะมีนะคะนิสัยที่ตรงกับมารที่มารอยากได้ที่มารต้องการชอบ ที่มารต้องการเลือกโดยเฉพาะผู้ที่ ไม่ได้อยู่ในคลื่นของการพิจารณาทุกอย่างตามความจริงพิจารณาทุกอย่างตามความจริงคลื่นตรงนี้คือคลื่นของการยอมรับ การยอมรับตนเองคลื่นของการยอมรับตนเองมารก็จะบอกว่า โอเคถอยออกมาก่อน และเดี๋ยวลองดูซิว่าเขาจะยังไงกันแน่มารก็มีหน้าที่เหมือนกันนะคะนะไม่ได้ใจดีแต่เขาก็มีหน้าที่ของเขาเหมือนกันเขาก็เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าจะเล่นเลยหรือว่า จะปล่อยดีแต่ส่วนใหญ่ไม่ปล่อยหรอกนะคะเพราะมารเนี่ยมีหน้าที่ในการมาขวางเรา นะให้เราหาปัญญาจากปัญหาที่เกิดส่วนเทวดานะคะก็มีหน้าที่ในการทำให้เราคิดดีแปลว่าสีขาวในตัวเราเนี่ยนะความเมตตากรุณามันก็จะมีแต่ความดีส่วนพญามารเนี่ยก็จะทำแต่ความชั่วสองอย่างนี้เป็นสองกระแสโลกิยะกับโลกุตระที่ตีกันอุตลุดหมุดมงนะคะในความคิดแล้วจิตใจของตัวเราเองหากเราไม่ฝึกจิตหากเราไม่เข้าใจไม่รู้ทันความคิดเราจะเป็นช่องโหว่ของมารที่เข้ามาเจือตัวเราและถ้าเกิดมารมันเข้ามาแทรกมันเข้ามาแนบแล้วเนี่ยนะจะส่งผลให้บุคคลคนนั้นเป็นยังไงมันก็เริ่มมีปัญหาจากตัวเองมันเป็นคลื่นเนาะปัญหาจากตัวเองปัญหาจากเงินทองปัญหาจากงานปัญหาจากความสับสนมิติทางจิต แล้วคราวนี้เราก็เริ่มต้นละมารก็จะมีวิธีในการออกไปแสวงหาอะไรความเชื่อแบบไหน นะอะไรก็ตามแต่มารจะพาเราออกไปเรื่อยๆก่อนให้ไกลจากพุทธะมารจะไม่อยากให้เราใกล้พุทธะไม่อยากให้เราใกล้พระนิพพานไม่อยากจะให้เราใกล้กระแสโลกุตระเขาจะลากเราไปเรื่อยๆก่อน นะคะไปสวนเสเฮฮาไปปะปนไปอะไรต่อมีเลยแล้วมารเก่งนะคะยิ่ง 5G มารก็จะอัปเกรดเป็น 5G ตามด้วยแทบเนียนอะเนียนจนมองไม่ออกเว้นแต่ว่าเราฝึกจิตแล้วปิดอบายภูมิได้ฝึกจิตปิดอบายภูมิหรือตั้งมั่นนะที่จะวิ่งเข้าสู่กระแสของโลกุตระพวกนี้จะเป็นพลังงานสูงเมื่อเราเข้าได้เราจะมองเห็นพลังงานต่ำว่าพลังงานต่ำเหล่านั้นมันเป็นลักษณะแบบไหนนะถ้าเกิดมารมันสามารถที่จะปรากฏตัวได้มันก็จะเป็นเงาลางๆนั่นแหละในการซ้อนนะคะเหล่านี้ครูบาอาจารย์ที่ท่านมีเจโตปริยญาณท่านก็จะสามารถมองเห็นรัศมีของจิตได้ ว่าจิตดำเป็นยังไงจิตเทาเป็นยังไงจิตขาวจิตขุ่นจิตเพชรเป็นยังไงนะคะดังนั้นพระอรหันตผลเนี่ยนะคะครูบาอาจารย์ก็บอกว่าเป็นจิตเพชรนะคะจิตของท่านเป็นเพชรและประกายแสงสว่างเลยมันก็เป็นจิตพระนะคะมีพระพุทธเจ้าซ้อนอยู่ในกายของท่านนะคะถ้าเกิดเราศึกษานะคะจิตวิญญาณหรือว่าศึกษาวิชานะทางด้านจิตใจเหล่านี้เยอะๆเราก็จะเข้าใจในสิ่งนี้ในภาคของเรื่องของโลกกายทิพย์เรื่องของมิติกายในของเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะคราวนี้มาเขาก็จะเห็นช่อง นะเขาก็จะสร้างตัวสร้างตนก๊อปปี้เรานะจะทำให้เราไกลจากทางหลุดพ้นว่าทางหลุดพ้นเนี่ยต้องใช้อินทรีย์สูงนะอินทรีย์สูงมากอินทรีย์5พละ5สูงนะต้องรู้อริยมรรคจริงๆต้องพิจารณาทุกอย่างตามความจริงได้คือพลังต้องแข็งแรงอะถ้าพลังไม่แข็งแรงเนี่ยนะมันก็จะรู้ช่องแล้วก็จะดึงเราไปวิธีการทำงานของมันเขาจะดึงเราไปอย่างอื่นก่อนไปไกลๆเรื่อยๆก่อนนะคะจะพูดเหมือนธรรมะธรรมโมเหมือนกันแหละแต่จะพาไปไกลๆไกลไปเรื่อยๆหลงมิติไปเรื่อยๆอ่ะไปติดนู่นติดนี่ติดอะไรต่อมีอะไรกว่าจะเข้าใจคำว่าพระนิพพานกว่าจะเข้าใจคำว่าการหลุดพ้นกว่าจะเข้าใจวิถีของมารเนี่ยโอ้โหบางทีเราก็ครึ่งชีวิตเหมือนกันนะจนกว่าค่ะจนกว่าเราจะได้เจอครูบาอาจารย์ได้เจออริยปราชญ์ท่านพลิกปัญญาให้ หรือว่าตัวเราเองเนี่ยนะคะภาวนานะด้วยวิปัสสนาญาณวิปัสสนากรรมฐานหรือด้วยหลักใดหลักหนึ่งนะจนเข้าสู่การพิจารณาทุกอย่างขึ้นมาเป็นความจริงได้จนละเอียดไปยิบเลยละเอียดจากเรื่องหยาบให้ละเอียดละเอียดจนเห็นคำตอบละของปริศนาเรื่องราวของเรื่องนั้นเนี่ยมันคืออะไรตรงนี้ค่ะนะจะก้าวข้ามวิถีของมารได้ดังนั้นผู้ที่เป็นคนโปรดของมารคือคนที่มีความต้องการสูงความอยากได้สูงความโลภสูงที่วิ่งเข้าหากิเลสทั้งปวงพิจารณาง่ายๆแล้วกันคนที่มีความกลัวสุดๆคนที่เป็นคนหูเบาเชื่อง่าย นะคะคนที่ไม่พิจารณาตามความจริงนะคนที่ไม่สามารถที่จะละสังโยชน์ได้ คนที่ยังตื่นข่าวคนที่จะอะไรต่อมีอะไรอยู่คนที่ไม่มีความแยแสคนที่ไม่มีความห่วงใยใครนะไม่มีความรักความเมตตาต่อใครพวกนี้จะเป็นคนโปรดของมารวันนี้เราได้เวลาซักฟอกตัวเองเราได้เวลาตรวจสอบเราเป็นคนโปรดของเทวดาได้เราก็ต้องเรียนรู้การเป็นคนโปรดของมารได้เหมือนกันเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเวลาไหนมารมันจะเข้ามาครอบสังขารของเรามันจะเข้ามาซ้อนทับจิตของเราทำให้เราเกิดความรู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อมารมันเข้าแทรกปัญญาเราไม่เกิดค่ะไม่ต้องพูดหรอกเรื่องธรรมะธรรมโมเรื่องการหลุดพ้นเรื่องปฏิบัติใดๆศีลสมาธิปัญญาไม่ต้องพูดเลยเพราะนั่นไม่ใช่วิถีที่มารเขาจะชอบนะคนคนหนึ่งจะเปลี่ยนไปเลยถ้าคุยเรื่องอื่นเรื่องกิเลสเรื่องเที่ยวเรื่องกินกามเกียรติเขาจะเอาเพราะว่ามันตรงช่องเขาแต่เรื่องนี้ให้ปัญญาเจริญสติมันจะตีความอีกแบบนึงเลยค่ะตีความผิดเพี้ยนตีความอีกแบบจึงมองพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่ผิดจึงด่าครูบาอาจารย์ในใจนะเราเนี่ยให้นักปฏิบัติสูงๆจะรู้บางทีด่าพระพุทธเจ้าเลยด่าครูบาอาจารย์เลยด่าพ่อแม่ตนเองด้วยมารมันมีอำนาจขนาดนั้นนะมันสามารถจูงจิตของเราทำได้มากขนาดนั้นแล้วถ้ามันครอบงำสังขารเราได้ครูทำคลิปไปแล้วว่ามารเวลามันกลืนกินเรามีแต่ละระดับอะไรบ้างเราไปหาชมได้ในหน้าช่องทางนะคะเมื่อมันครอบสังขารของเราเต็มกำลังแล้วเนี่ยนะมันจะกินดวงวิญญาณของเรา กินจิตวิญญาณของเราและทำให้เราไม่เชื่ออะไรทั้งนั้น ไม่เชื่ออะไรเลยเชื่อตัวเองอย่างเดียวไม่ฟังอะไรเลยอ่ะไม่มีสติในการรับรู้อะไรแล้วผู้ปฏิบัติสูงๆเขาจะมองออกละว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับจิตใจของเราเราโดนมารครอบมารแฝงไปแล้วขนาดไหนดังนั้นหากเราต้องการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เป็นผู้ฝึกจิตใจที่ก้าวหน้าพัฒนาสติปัญญาสมาธิตนเองไม่ว่าจะเริ่มต้นจากทางสายไหนก่อนการเจอตัวไหนก่อนก็ได้ตัวรู้ตัวใดๆก่อนก็ได้ทั้งหมดเลยนะคะแล้วเราก็ค่อยๆปรับจิตปรับใจของเราโดยมีครูบาอาจารย์ในการให้ความรู้อย่างตรงทางมีการพัฒนาตนเองอย่างถูกหลักเราก็จะสามารถรู้จักวิถีแห่งมารได้วันนี้เราจะเป็นคนโปรดของเทวดาหรือว่าเราจะเป็นคนโปรดของมารเราสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตของตัวเราเองได้และเราจะมองโลกใบนี้อย่างสวยงามและไม่ตัดสินสิ่งใดทั้งนั้นค่ะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีแค่2อย่างวิชากับอวิชชาดังนั้นต้องมีความไม่รู้ก่อนเราจึงจะมีความรู้เข้ามาได้แล้วว่าจะเป็นอวิชชาหรือวิชาก็ตามแต่การพิจารณาทุกอย่างตามความจริงโยนิโสนมสิการแล้วน้อมมาใส่ตนเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับบัณฑิตทุกท่านค่ะขอทุกท่านมีความสุขจากใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่เป็นพลังใจให้กับนักเดินทางนะคะที่ตามหาแสงสว่างแล้วก็พาตัวสีดำไปด้วยอย่างยิ่งยวดขอให้มีปัญญามีเครื่องมืออันประเสริฐแล้วก็สามารถที่จะผจญภัยกับกิเลสนะที่เกาะกลุ่มในจิตใจของเราได้อย่างถูกต้องขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการฝึกจิตนะคะ